สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 19 เดือน 9 2566 นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวฟุตบอลตอนเย็นให้ทุกคนรับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆน้อยๆของผมคนนี้ด้วยนะครับ พูดทุกคลิปนะทุกคนครับโอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กันข่าวแรกกันเลยนะครับ สิงห์นะครับ หูผึ่งนะแฟรงค์พร้อมขายโทนี่ถ้าได้ราคาเหมาะสมนะครับ โทมัสแฟรงค์นะครับเฮดโค้ชเบรนท์ฟอร์ดยืนยันว่าไอแวนโทนี่ หัวหอกตัวเก่งเป็นนักเตะพร้อมจำหน่ายออกตลาดมกราคม 2024 ขอแค่มีข้อเสนอสมน้ำสมเนื้อเข้ามาและนักเตะอยากไปอยู่ด้วย โทนี่เวลานี้ใช้โทษแบน 8 เดือนฐานละเมิดข้อปฏิบัติที่เกี่ยวกับการพนัน ข่าวดีคือเริ่มกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วแต่กว่าจะลงสนามอีกครั้งต้องรอถึงมกราคมทำให้เขานะครับมีชื่อเชื่อมโยงกับหลายทีมใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษจากผลงานที่ผ่านมาระดับ 20 ประตูเมื่อซีซั่นก่อน ถามความเห็นของบอสพญาพึ่งนะครับเชื่อว่าหัวหอกวัย 27 ปีต้องแพงไม่น้อยหน้าเอนโซที่มีราคา 107 ล้านปอนด์ดีแคนไลท์ 105 ล้านปอนด์หรือมอยเซสเกซิโด 115 ล้านปอนด์ ยกเว้นแค่สัก 5-6 สโมสรบนวงการลูกหนังโลกคิดว่าทุกทีมที่เหลือต่างเป็นฝ่ายพร้อมขายอย่างเบรนท์ฟอร์ดเราเป็นทีมเน้นขายหากได้ราคาเหมาะสมและผมคิดว่าถึงเวลาเหมาะสมสำหรับนักเตะย้ายออกก็คืออันนี้คือการเปิดปากผ่านสกายสปอร์ตของโทมัสแฟรงค์นะครับแล้วโทมัสแฟรงค์นะครับก็คือยังพูดอีกนะครับว่าเรื่องนั้นไม่ใช่การตัดสินใจของผมแต่ขึ้นอยู่กับผอ.ฟุตบอลฟิลจายและประธานสโมสรแมทธิวเบนแฮมเป็นผู้เคาะสรุปดีลนี้ แต่ผมคิดว่าหากผู้เล่นพัฒนาการตัวไปกับเราได้ดีแล้วอยากเดินทางต่อเขาพิสูจน์ให้เห็นดีพอว่าไปทีมหัวกะทิ เมื่อนั้นผมจะมองว่าเหมาะสมกรณีค่าตัวเหมาะสมและสมน้ำสมเนื้อมากพอ กรณีของไอแวนโทนี่ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วนะ เข้าใจทำไมมันเต็มไปด้วยกระแสเชื่อมโยงในตัวเขาสำหรับผมแล้วคิดว่าหมอนั่นคือหนึ่งหัวหอกเป้าหมายที่ที่สุดในฐานะเบอร์ 9 บนโลกลูกหนังและไม่ได้เห็นว่าเขาจะดีกว่าโทนี่มากนักนะครับก็ โอ้โหรอดูกันนะว่า จะขายหรือเปล่าแต่ถ้ามาพูดกับสกายสปอร์ตแบบนี้แสดงว่าโทมัสแฟรงก์ก็เปิดไฟเขียวให้แล้วนะครับก็มารอดูกันนะว่าเชลซีจะเอาอย่างไรนะครับสำหรับตลาดหน้าหนาวนี้นะครับก็รอดูนะผมมองว่าเชลซีมีโอกาสเอาแล้ว 100% นะครับมีโอกาสเอาอยู่แล้วแหละเพราะว่ากองหน้าเชลซีตอนนี้ก็ นิโคล่าแจ็คสันก็ ฟอร์มมันดีนะแต่ว่ายังยิงสกอร์ไม่ได้จังหวะสุดท้ายก็ยังทำไม่ได้นะครับส่วนทางด้านของอาร์มันโดโบย่าที่กลับมาฟิตแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าฟอร์มมันจะดีเหมือน ก่อนๆหรือเปล่านะครับก็รอดูนะว่าตลาดหน้าหนาวนี้เชลซีจะเอาหรือเปล่านะครับ มาที่ข่าวแมนยูกันบ้างนะครับทุกคนครับเลกิลอนนะครับได้กาเซมิโร่พี่เลี้ยงช่วยปรับตัวในผีนะ เซคิโอเลกิลอนนะครับแบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกเครดิตการปรับตัวอย่างรวดเร็วที่โอลด์แทรฟฟอร์ดให้คาเซมิโร่มิดฟิลด์รุ่นพี่เพราะครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่าอดีต teammate เรอัลมาดริดนะครับ เลกิลอนนะครับได้เดบิวต์ชุดใหญ่ราชันชุดขาวเมื่อตุลาคม 2018 รายการแชมเปี้ยนลีกช่วงเวลาที่คาเซมิโร่ปักหลักอย่างมั่นคงณซานติอาโกเบนาบิวเวลาผ่านไปเกือบ 5 ปีนะทั้งคู่กำลังจะได้ประสานงานกันบนศึกชิงแชมป์สโมสรยุโรปอีกครั้ง แมตช์เยือนบาเยิร์นมิวนิกนี้ก็คือ 20 กันยานั่นเองนะครับแข้งสเปนิชจึงตื่นเต้นทวีคูณเลยนะแล้วก็ได้กล่าวกับ แมนยูนะครับไว้ว่าผมมีความทรงจำดีๆมากมายร่วมกับแกหลายเกมที่เล่นด้วยกันซ้อมด้วยกันและเที่ยวด้วยกัน แกส่งข้อความหาผมตั้งแต่วันแรกเมื่อมาถึงที่นี่ บอกจะช่วยผมเองหากมีอะไรที่จำเป็นเกี่ยวกับสโมสรใหม่หรือว่าถ้าจะหาบ้านใหม่บอกเรื่องไหนก็บอกมาได้เลยเขาพร้อมที่จะบอกเสมอ ประทับใจพี่เขามาก ก็ยังมีหลายๆคนที่คอยช่วยเหลือนะที่นี่คาเซมิโร่คือหนึ่งในนั้นมันทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่บ้านเมื่อมีคนมาคอยเป็นห่วงเป็นใยตั้งแต่วันแรก โดยกองหลังวัย 26 ปีคนนี้นะครับได้เล่นที่อัลลิอันอารีนาค่อนข้างแน่เพราะฟูลแบ็กเดี้ยงบานไม่ว่าลุคชอ อารอนวานบิสก้าหรือไทเล่มาเลเซียนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ เลกิลอนนั้นน่าจะได้ลงจริงๆแหละสำหรับรายการแชมเปี้ยนลีกนะครับที่จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกวันที่ 20 นี้นะครับโอเคมากันที่ข่าวนี้กันบ้างครับอันนี้เป็นข่าวใหญ่เลยนะ คีแมนเนสเซนเตอร์เป้าหมายผีตลาดมกราคมนะครับ โฮเซ่มาเรียคีเมเนสปราการหลังแอตเลติโกมาดริดตกเป็นเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนะครับ ฟีชาเจสนะครับสื่อสเปนนะรายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนเสริมทัพเพิ่มเติมอีกในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกรานี้ หลังจากผลงานในช่วงต้นฤดูกาล 2023 ถึง 2024 น่าผิดหวังโดยแพ้ไปแล้ว 3 จาก 5 เกมแรกของพรีเมียร์ลีก แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้จ่ายในการเสริมทัพให้ผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากไปมากกว่า 150 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่การพ่ายแพ้ใน 2 เกมหลังสุดต่ออาร์เซนอล 1-3 และไบรตัน สกอร์เดียวกันทำให้มองเห็นจุดอ่อนในทีมที่ยังมีอยู่มาก 2 เป้าหมายที่แมนยูไนเต็ดต้องการคือ 1. แนวรับคีเมเนสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอุรุกวัยของแอตเลติโกมาดริดและ 2 แนวรุก แซดกรานัมบี้ปีกทีมชาติเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิก สลับเคเมเนสนะครับวัย 28 ปี ย้ายจากดานูบิโอสโมสรในลีกบ้านเกิด มาอยู่กับแอตนะตั้งแต่ปี 2023 ลงเล่นไปแล้วตอนนี้นะเกือบ300 เกม รวมทุกรายการและมีประสบการณ์ในลีก ลาลิก้าทะลุ 200 เกมไปแล้ว ขณะเดียวกันนะครับก็เล่นให้ทีมชาติอุรุกวัยไปมากถึง 81 เกม ยิงได้ 8 ประตูในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับก็ รอดูกันนะว่าแมนยูจะเอาจริงหรือเปล่าส่วนตัวผมมองว่ามีโอกาสอยู่แล้วเพราะว่าโอ้โหลุคชอก็เจ็บอะวันบิสซาก้าก็เจ็บตอนนี้คือแบบ แบ็กนี่คือแบบไม่มีตัวเลยอะถึงแม้ว่าจะมีคนเล่นอยู่นะคอย cover อยู่แต่ว่าผมมองว่า มันก็ยังต้องการอยู่ดีแมนยูมันก็ยังขาดอยู่ดีนะครับสำหรับตำแหน่งแบ็กนี้นะก็มาเราดูกันนะว่า แมนยูจะเอาอย่างไรนะครับสำหรับ คนนี้นะครับโฮเซ่มาเรียคีเมเนสนะครับจำไว้นะทุกคนชื่อนี้นะจำไว้นะครับอาจจะเอานะครับ มาที่ข่าวนี้กันบ้างนะครับ DKR นะครับได้เฮแล้วนะมีทีมลีกกระทิงดุทาบทามแล้วนะ ดาบิด DKR นะครับอดีตนายประตูตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแววที่จะได้ต้นสังกัดใหม่เร็วๆนี้ เมื่อมีรายงานว่าเรอัลเบติสกำลังจะยื่นข้อเสนอให้เพื่อดึงเข้ามาเสริมทัพนำตัวกลับมาเล่นในลีกบ้านเกิดอีกครั้ง จอมหนึบสเปนิชนะครับวัย 32 ปิดตำนานกับแมนยูอย่างช็อกแฟนเมื่อหมดสัญญาต่อกันเมื่อ 31 มิถุนายนแล้วก็ไม่มีการเซ็นต่อเพิ่ม เมื่อเป็นที่ชัดเจนว่าเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ต้องการนายทวารคนใหม่ ก่อนที่จะไปได้ตัวของอองเดโอนาน่าและอันตายบายินดีมาตามลำดับนะครับ สำหรับ DKR นะจนป่านนี้ซีซั่นใหม่ผ่านไปแล้วกว่า 1 เดือนก็ยังคงไร้สังกัดอยู่ต่อไปทั้งที่ย้อนไปไม่กี่เดือนก่อนเพิ่งรับรางวัลถุงมือทองคำจากพรีเมียร์ลีกจากผลงานทำคลีนชีตสูงสุดในซีซั่นก่อนนะครับ <coughs> ล่าสุดนะครับเอลฟิชาเคสนะครับสื่อกระทิงดุระบุว่าเรอัลเบติสนะโดยกุนซือมานูเอลเปเกกรินี่นะครับกำลังจะดำเนินการติดต่อกับ DKR เพื่อให้มาเป็นมือหนึ่งแห่งเอสตาติโอเบนิโตบียามารินนะครับ แม้ว่าเบติสนะจะมี เคราดิโอบาโวอดีตนายด่านแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นตัวเลือกอยู่เช่นเดียวกับลุยซิลวาชาวโปรตุเกสแต่ด้วยการที่บาโวสูงวัยถึง 40 ปีแล้วและตอนนี้บาดเจ็บอยู่ด้วยก็ทำให้พวกเขาอยากได้ดาบิด DKR ไปใช้งาน รายงานยังเสริมอีกนะครับว่าบาเลนเซีย แอบสนใจ DKR อยู่เช่นกันนะแต่ก็เชื่อว่าเป็นทางเบติสที่มีโอกาสมากกว่านะครับ ก็มารอดูกันนะว่า DKR จะไปจริงหรือเปล่าถ้าไปจริงผมมองว่ามีโอกาสอยู่แล้ว DKR ก็ไปอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ว่างงานอยู่แล้วนะครับไม่มีทีมไหนสนใจนะ แต่ส่วนหนึ่งอ่ะที่ DKR ไม่มีทีมไหนสนใจส่วนหนึ่งนะคืออาจจะเป็นเพราะว่าค่าเหนื่อยมันสูงเกินอ่ะสำหรับ DKR เพราะว่าโอ้โหเขาเล่นมาฟอร์มระดับท็อปขนาดนี้ค่าตัว ไม่มีค่าตัวคือเซ็นฟรีอ่ะค่าเหนื่อยมันก็ต้องแพงอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้กันเลยนะครับเทนนะ คุยราบรื่นใกล้ตกลงสัญญาใหม่ของหงแล้วนะครับ เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลใกล้ตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเต็มทีแล้วนะ90 มิลนะครับรายงานว่าลิเวอร์พูลนะกำลังพยายามที่จะต่อสัญญาใหม่กับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แทนที่สัญญาปัจจุบันที่มีอายุถึงกลางปี 2025 ท่ามกลางความสนใจจาก 2 ยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้าคือเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนานะครับ รายงานข่าวระบุนะครับว่าการเจรจาระหว่างตัวแทนของลิเวอร์พูลและตัวแทนของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดำเนินไปด้วยดีและสโมสรมีความเชื่อมั่นอย่างมากว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงขั้นสุดท้ายได้ก่อนถึงช่วงคริสต์มาสนะครับ เทนนะครับต่อสัญญาฉบับปัจจุบันไปเมื่อปี 2021 เป็นสัญญาระยะเวลา 4 ปีและตอนนี้กำลังจะขยายระยะเวลาไปอีกนะครับพร้อมค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นเป็น 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้สมน้ำสมเนื้อกับการจะก้าวขึ้นเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกคนต่อไป ทั้งนี้นะไม่เพียงแค่อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาวัย 24 ปีที่ใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแต่ยังมีคอสตาซิมิคาสแบ็คซ้ายทีมชาติกรีซที่สัญญาปัจจุบันมีอายุถึง 2025 และใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปจนถึงปี 2027 นะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับส่วนตัวผมมองว่า ไม่น่าผิดพลาดไม่น่ามีอะไรผิดพลาดจริงๆเพราะว่าเทนนี่ก็เป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลอยู่แล้วแล้วก็ ขาดเข้าไปเนี่ยมิติเกมรุกการวางบอลยาวเนี่ยขาดไปและก็ขาดหายอย่างพอสมควรนะดูได้นะจากนัดที่แล้วเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเย็นนะครับใครชอบคลิปนี้ ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ขอแค่กดติดตามช่องเล็กๆน้อยๆของผมคนนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้พูดติดขัดอะไรไปพูดผิดพลาดตรงไหนแนะนำได้ในใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายพูดติดขัดขออภัยนะครับ